คุณหมอพิสมัยศรีรังสรรค์ค่ะพูดถึง ตัวเลขของผู้ติดเชื้อแล้วก็คลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครนะคะที่ประชุมของศบคเนี่ยได้มีการกำชับให้มีการเร่งรัดมาตรการแยกกักที่บ้านหรือ Home Isolation ค่ะที่เป็นการดำเนินการของศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักงานเขตกทมหรือว่าสบสทั้งหมดหกสิบเก้าแห่งร่วมกับคลินิกอบอุ่นสองร้อยหนึ่งแห่งรวมๆแล้วจะมีสองร้อยเจ็ดสิบจุดที่จะเป็นเจ้าภาพนะคะและจะมีสำนักอนามัยเป็นผู้รับผิดชอบโดยระบบการแยกกักที่บ้านจะต้องมีความปลอดภัยและมีข้อจำกัดบางรายสุขภาพดีกลุ่มสีเขียวก็แยกกักที่บ้านแล้วจ่ายยาตามความเหมาะสมโดยจะมีการเร่งรัดมาตรการนี้ใน หนึ่งถึงสอง วันเพื่อเข้าระบบอย่างจริงจังนะคะและจะมีการเร่งรัดจัดตั้งการแยกกักในชุมชนค่ะ Community Isolation นะคะ เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลสนามในชุมชนแต่ละเขตจะดำเนินการค่ะและจะมีโรงพยาบาลหลักเป็นพี่เลี้ยงซึ่งจะมีการทบทวนมาตรฐานโรงพยาบาลสนามที่ต้องใช้เวลาที่ต้องมีมากกว่าร้อยเตียง คุณหมอเบิร์ตบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะทำปรับมาตรการเป็นโรงพยาบาลสนามที่ในเป็นมาตรฐานที่ยอมรับได้และยึดเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะแต่อาจจะความสะดวกสบายลดน้อยลงอย่างที่เคยเป็นเตียงกระดาษเตียงกระดาษอาจจะผลิตไม่ทันส่งไม่ทันอาจจะต้องเป็นฟูกแทนแบบนี้แล้วก็จะต้องใช้ภาคสังคมเข้ามาช่วยดำเนินการตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ภาคประชาสังคมเองก็มีส่วนช่วยในการดำเนินงานตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วบางชุมชนก็ให้ความร่วมมือมีการจัดแบบขนาดเล็กศูนย์พักคอยในชุมชนสิบเตียงแบบนี้เป็นต้นคือตอนนี้ทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ครับ ครับ